สวัสดีค่ะ ก็ มาตอบคำถามของ เพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะคะ ที่ถามออยมาว่า เลิกหน้าจอ วันแรกเนี่ย คุณแม่ทำยังไง คุณแม่มีวิธียังไงนะ ก็วันนี้ออยก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง จากออยเลยนะคะ ก็ วันแรกที่ออยไม่ให้น้องดูจอนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าออยอ่ะร้องไห้ก่อนลูกอีกนะคะ มันไม่ใช่เพราะว่าลูกของเราดื้อนะ แต่เพราะว่าเรากลัวว่าลูกเนี่ย กลัวว่าลูกเขาจะโกรธเรา กลัวว่าลูกเขาจะเกลียดเราที่เราไม่ให้เขาดูหน้าจอ นะ กลัวว่าเขาจะร้องไห้เพราะว่าเราไม่เปิดทีวีไม่ได้เปิด มือถือให้เขาดูนะ กลัวว่าเราจะเป็นแม่ที่ไม่ดีพอนั่นแหละ เอาง่ายๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ลูกของออยเนี่ย ออยต้องบอกไว้ก่อนว่าลูกของออยเนี่ย2 ขวบเนี่ย ออยให้น้องดู หน้าจอทีวี ดูมือถือเนี่ย เป็นเวลา2 เดือนเต็มๆ ซึ่งมันทำให้พัฒนาการของน้องเนี่ยมันล่าช้ากว่าคนปกติ กว่าคนทั่วไป ซึ่ง เราให้น้องดูหน้าจอเนี่ย ลูกของเรามันนิ่ง แต่ว่ามันแลกกับพัฒนาการที่มันคงที่ สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือน้องเขาไม่สบตา น้องเขาไม่พูดกับเรา แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาไม่เล่นกับเรา มันเหมือนกับความรู้สึกว่า เขาอยู่ในโลกของเขา เราอยู่ในโลกของเรา ซึ่งมันอยู่กันคนละทิศคนละทางไปเลยนะคะ วันหนึ่งเนี่ยโอ๊ตก็เลยพาน้องไปหาคุณหมอ คุณหมอที่โรงพยาบาล คุณหมอพัฒนาการเนี่ยได้พูดกับออยอยู่ประโยคนึงว่า คุณแม่คะ ทีวีไม่ใช่พ่อแม่นะคะ ไม่ใช่พี่เลี้ยงนะคะ เราฟังแล้วเราก็จุกนะ จุกกับคำพูดนี้ แต่ว่า ต้องยอมรับความจริง ต้องยอมรับความจริง แล้วก็เราก็ ตอนแรกที่ออยฟังเนี่ย ออยรู้สึกว่า น้ำตาออยมันซึมออกมาโดยที่ออยไม่รู้ตัวนะ แต่ว่า วันนั้นออยก็ต้องบอกกับตัวเองว่า ออยต้องงดหน้าจอ 100% เลย เพื่อที่ ให้น้องเนี่ยกลับมาอยู่กับเรา กลับมาอยู่ในโลกของเราให้ได้นะ ออยก็เลยปรึกษากับคุณหมอนะ ปรึกษากับคุณหมอหลายอย่างมาก ว่าจะทำยังไงดี จะให้น้องกลับมายังไงนะ หลังจากนั้นเนี่ย ออยก็เลยใช้วิธีของออยก่อน ใช้วิธีแบบหักดิบแบบฉบับของออยก่อน ก็คือออยซ่อนมือถือก่อน เพราะว่ามือถือของออยเนี่ยเขาเล่นประจำ เขาใช้ประจำ ก็คือซ่อนมือถือ ไม่ให้เขาเห็น แล้วก็ไม่ให้ แล้วก็ไม่เปิดทีวี คือเวลาของเขาเนี่ยเราก็ไม่เปิดทีวีให้เขาดู มือถือก็ไม่ให้เขาเห็นนะเขาตื่นขึ้นมาปุ๊บสิ่งที่เขาหาก็คือมือถืออยู่ตรงที่นอนนะเขาหาไม่เจอเขาก็เดินไปทั่วบ้านนะเดินไปหาตรงไหนตรงที่แม่เคยวางไว้ตรงไหนเขาก็ไปหาแต่ว่า ผลปรากฏว่าเขาหาไม่เจอ แล้วเขาก็เริ่มร้องไห้โวยวายเริ่มงอแงชักดิ้นชักงออยู่ตรงพื้นนะ แต่ว่าแม่นี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ ก็บอกกับก็ เราก็เลยคิดว่า เพื่ออนาคตของลูกวะเราต้องอดทนนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เรากำลังจะยื่นหน้าจอให้ลูกอีกครั้งหนึ่งนะ มันมีคำพูดหนึ่งที่คุณหมอเนี่ย พูดออกมามันแว่วมาในหู คุณหมอบอกว่า ถ้าคุณแม่เนี่ยยังให้น้องดูหน้าจอทีวีดูมือถือตอนเนี้ย น้องเนี่ยมีสิทธิ์จะเป็นออทิสติก หรือเป็นออทิสติกเทียมได้ น้องอาจจะไม่กลับมาหาเราอีกก็ได้นะคุณแม่ คุณแม่จะเป็นเสาอากาศจะเป็นอากาศเป็นลมอะไรสำหรับเขาเลยนะ คุณหมอว่ามันมีกรณีแบบนี้อยู่ซึ่งคุณหมอก็เคยยกตัวอย่างให้ดู ว่ามันมีคนไข้แบบนี้ที่มาหาอยู่ที่โรงพยาบาลนะเราก็ฟังแล้วเราก็ จริง เราต้องหักดิบจริงๆนะ ต้องขอบคุณคำพูดของคุณหมอมากนะคะ <laughs> ที่มันทำให้มันเปลี่ยนความคิดทัศนคติของเรานะ ก็หลังจากนั้น เขาก็ยังร้องไห้โวยวายอยู่นะพูดถึงว่า คือเขาหาโทรศัพท์ ไม่เจอ ทีวีพ่อแม่ก็ไม่เปิดให้นะ เขาก็เลยแบบ1 ชั่วโมงยังร้องไห้อยู่2 ชั่วโมงก็ยังร้องไห้อยู่นะก็ไม่รู้ว่า เขาจะทำยังไงต่อนะเขาก็ไป นอนชักดิ้นชักงออยู่ตรงพื้นนะคะ <laughs> มันตลกมากเลยนะแต่ว่าเราก็ต้องพูดตรงๆว่าเราก็ต้องอดทนน่ะ แม่ก็ไม่รู้จะทำไง ก็เลยไปเอาตัวต่อมา คือตัวต่อเนี่ยซื้อมาก่อนที่จะเลิก นะซื้อเอาตัวต่อมาซื้อตัวต่อมาซื้อแฟลชการ์ดมา เริ่มต้นในการให้น้องดูตัวต่อก่อน เล่นตัวต่อเล่นตัวต่อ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 ให้เขาดูก่อน ต่อให้เขาดูเสร็จเขายังไม่มาสนใจเขายังร้องไห้อยู่แต่ตาเขายังมองเราอยู่นะ เราก็เล่นไปเล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อย เล่นทำเป็นตึกบ้างทำเป็นรถไฟบ้างทำนู่นทำนี่นั่นเราก็เลี้ยงลูกตามวิถีชีวิตของเราอะเนาะ เราก็ตามจินตนาการของเราอะเราก็ทำไปเรื่อยนะคะ สุดท้ายเขาก็ร้องไห้ร้องไห้เสร็จแล้วเขาก็ สักพักหนึ่งเขาก็หยุดนะหยุดแล้วก็เขาก็เดินมาหาแม่ ตอนนั้นเขายังพูดไม่ได้นะคะซึ่ง ออยเนี่ยก็ ออยก็เลยเรียกลูกมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยมานั่งตรงนี้ลูกมานั่งตรงนี้ แม่จะต่อรถไฟให้ดูนะลูก แม่จะทำบ้านให้ดูนะ หลังจากนั้นก็เขาก็เล่นเป็นชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงเขาก็เล่นแค่ตัวต่อ เล่นตัวต่อแบบนั้นแหละค่ะ เราก็ใจชื้นขึ้นมาเว้ย อย่างน้อยๆลูกก็เล่นตัวต่อนะเขาก็ไม่สนใจทีวีไม่สนใจมือถือละ ก็หลังจากนั้นนะคะก็ ออยก็รู้สึกว่า เรามีความหวัง วันแรกผ่านไปวันที่2วันที่3วันที่4วันที่5เนี่ย มันก็ต้องดีนะออยก็พูดกับตัวเองแบบนี้เราก็ต้องมีความหวังนะคะคุณแม่ อันนี้คือสิ่งที่เราห้ามลืมเด็ดขาดก็คือความหวังที่ เราจะให้ลูกของเรากลับมาให้ได้นะคะ แม่ๆคะ การเลิกจอเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ง่ายโดยเฉพาะวันที่เราเหนื่อยนะ วันที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีแรงวันที่เรารู้สึกว่า เราไม่มีอะไรที่จะทำให้เขานิ่งเลยนะ แต่ว่าสิ่งที่ลูกมันต้องการจากเรามากที่สุดก็คือตัวของเรานี่แหละค่ะ มันต้องการอ้อมกอดของเราต้องการ การกอดการให้กำลังใจ การเล่นกับเขาอยู่กับเขาอย่างเงี้ยเขาต้องการแค่นั้นจริงๆนะ การลดหน้าจอเนี่ยมันก็อาจจะยากสำหรับหลายๆคนแต่ออยอยากให้คุณแม่ลองดูก่อนลองดูสักวันก่อนนะ ลองดูในวิธีของคุณแม่ก็คือให้ ซ่อนมือถือไปเลยซ่อนมือถือแล้วก็ไม่ต้องไป ตามใจเขานะ คือหักดิบได้ยิ่งดีนะ อันนี้จากประสบการณ์ออยก็คือออยหักดิบเลยนะคะ เราจะไม่ลดหน้าจอแบบให้ลูกดูครึ่งชั่วโมงหรือว่า15นาที10นาทีเราไม่เอา เราให้น้องหักดิบก็คือไม่ให้ดูเลยนะ ก็อันนี้ออยก็ คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ จะทำให้ คุณแม่หลายๆคน นะมีกำลังใจ ที่อยากจะให้ลูก ลดหน้าจอได้หักดิบได้ยิ่งดีนะคะคุณแม่ อันนี้พูดจากใจเลยนะคะ อย่าเพิ่งถอดใจ เสียงร้องไห้ของลูกเนี่ยอาจจะเป็น เสียงที่ลูกเรียกเราว่าแม่ หรือว่าพ่อ หรือว่าลูกอาจจะมีคำใหม่ๆออกมาให้เราแบบ เอะใจบ่อยๆก็ได้นะคะ ก็ทุกวันนี้ลูกของออยเนี่ยต้องพูดตรงๆว่าลูกเนี่ย เขา เขาพูดกับเราได้แบบ เป็นฉาดๆไปเลยนะคะ คือพูดกับเราแบบ ไม่ต้องกักอะพูดกับเราได้แบบว่าแม่ทำอย่างนี้นะแม่ อยากไปนี่อยากไปนู่นอยากไปนั่นนะเขาพูดกับเราได้นะใช้เวลานานหน่อยแต่ว่า มันถือว่าคุ้มในการเลิก งด ด้วยการที่แบบเราเริ่มต้นในการงดหน้าจอ 100% นะ อันนี้ก็ อยากจะให้ กำลังใจนะคะ แล้วก็เริ่มต้นด้วยการ งดจอวันแรกก่อนนะคะ ก็ ใครมีประสบการณ์ ยังไงก็ มาเม้นอยู่ใต้คลิปได้นะคะออยก็จะอ่าน ทุกคำถามทุกคำตอบแล้วก็ เราคิดว่าออยเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่ทุกๆคนสามารถที่จะมา เล่าสู่กันฟังได้นะคะ ออยอยู่ตรงนี้นะคะก็ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ